สำบายดีพี่น้องนี่เสียสวัสดีค่ะ สิไปไสสิไปไสเอามาหมดซุ่มหมดแซงหมดขยงพวกแข้งมันตัวนี้หมดย่วงสวัสดีค่ะแม่หน่อยกินข้าวแล้วบ่
บ่อยาก
เอาคือว่าบ่อยาก
อยากคนดีเนาะเพิ่นบ่อยาก
หมดมาหมดอันมาหมดซุ่มหมดแซง
อืมก็บ่หันไปหาเจ้าของนำเนาะซุ่มแซง
น้องยูโร
ป๊าดแม่ใหญ่เพชร
อันนี้แม่ดู
อ๋อบ่มีหมาเดะล่ะ
ยำบ่ได้แม่บ่เพื่อยำบ่ได้
ไปซ่องเบิ่งอุ๋งอิ๋งกันหวัดดีจ้าหวัดดีค่ะ
มาแล้วมารอแล้ว
มาล่อแล้วนางเอกมาล่อแล้ว
แต่ว่าได้ติวมาเลยพอเอามาลองให้ฟังบ่ได้ติวมามื้อมื้อวานก็ไปทะลุฮอดดึก
ว่านไปทะรุทะรุ
ทะรุรุระ
นางเอกมารอแล้ว พอหยุดอีพ่อเจ้าว่าท่านได้ลงจากรถอยู่ อยู่หน้ารถฮะเว้ากับไผเว้ากับข่อย <laughs> อ้า มีแต่ผู้มีแต่คนไข้พี่โลเศร้าไปเถอะ
ไข่ลายเด็กน้อยก็ไข่ลาย
อืม
บ้านเฮาไข่ลายอยู่เด้
เศร้าเศร้าอย่าไข่โดนหลายอยู่โล
เอาอันมาเฮ็ดน้องเฮ็ดหยัง
ลูก
ลูกก็เลยสิอยากหลับอยากนอน
โอเค โอเค ขอบคุณมากนะเฮงๆรวยๆค่ะ
กดไลค์
เอ้ยเขียแล้ว
โอ้
แม่สวัสดีค่ะ ไปอุตส่าห์ท่องไป
โอ้ เรียนกับลงชีพอยู่
เต็มหมดแล้วนี่บ่ลงดอกเนี่ยแม่นหมดแล้วนี่
นี่อยังว่าโลกกับข่อยด้วย
แม่นหมดแล้วนี่
ครับครับ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีลูกเบิ่งเบิ่ง
สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ โอ้ยมากันแล้วมากันแล้ว
ลักเอารถเกียร์สิไปใส่ตำบักย่อมแซ่บเด้
มือว่านก็ได้หม่ำมากมากอันก่อนนึงมากินอยู่นี่แหละครับผม
เด้ว่ามื้อแรงแม่มาแม่สิตำ
นี่บ่ยืนกินกับต้นมันเลยแม่นบ่มันจังแซ่บ
ไปเฮาเมียบัดนี้ไป
ไปยังไงเอาแม่นั่ง
อืม
โอเค
อืม
อืมอืมอืม
เอาไปถ้าใส่
อืมปะฮอปะใช่หรอ
อืมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเว้ากันใหม่
พอได้สุดมันพอดี
ไปสุด
บ่ได้ยากดอกกันเล่าวนั่นน่ะ
เออ อืม
อืมเสียข่อยกับเมียดูกเลือดเปียงเดี๋ยวนี้นะเฒ่าเนาะ
อืม เฒ่าข่อยเอาสุดให้เจ้าเบิ่งก่อนสุดงามอยู่
เอามาเบิ่งกันดู
งาม เดี๋ยวแต่ปากเลี่ยม
เอาเอาลงคลิปเอาใส่เอาเอาใส่ให้มันแน่
ไปเอามาเบิ่งไปเอามาเบิ่งกันน่ะ
เอาอัน
เอาขอว่ามันเป็นตูเป็นตน
บอ
ใส่ใส่เทียบแล้ว
อยู่ในนี่ติ
งามอยู่เทียบแล้วพอดีอยู่เจ้าไฟเจ้าไฟอย่าเพิ่มเบิ่ง
งาม พอดีเลย งามบ่
งามงามงาม
อืม
งามงามเฮ้ยเห็นแล้วก็บอกกันแม่แม่พ่อพ่อแม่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 พี่พี่
จ้า เอา
FC
ลุงวิทย์ว่า
สนับสนุนตัวลูก
ลุงวิทย์สิซื้อให้
นั่นน่ะ เห็นบ่
นั่นน่ะขอบคุณก่อน
แต่เหลี่ยมข่อยอั่น
อืม
เอาฝากขอบคุณกัน
แต่เหลี่ยมข่อยเสียนฝากขอบคุณลุงวิทย์ด้วยครับที่
อืม
ฝาก
สนับสนุนชุดเพชร
ขอบคุณตัวลูกขอบคุณครับ
ได้ชุดแล้วเด้อครับ เดี๋ยวสิส่งไปให้พี่น้ำเบิ่งวางสิขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณลุงวิทย์นะครับ ขอบคุณสำหรับ
กับพี่น้ำ
ชุดเพชรนะครับที่
สวยสวยชุดเพชรสว
ครับชุดชุดเพชรที่
ยสวย
ลุงวิทย์กับพี่น้ำออกกัน
ตัดให้นะครับ
เฮ็ดให้แต่ว่าเสียน เดี๋ยวสิส่งไปให้พี่น้ำเพิ่นเบิ่งกับลุงวิทย์ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะลุงวิทย์เด้อขอบคุณพี่น้ำที่เป็นกำลังเชียร์แรงใจให้น้องยูโรเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเฮาจังเบิ่งกันให้เฮ็ดแล้วก่อนบ่โดนดอกจ้า
เออบ่เป็นหยังหรอกละบ่เป็นหยัง
จ้า เอาเมียกันเด้ออยู่นับแม่ติงกับปลาดูนี่ล่ะอันนี้สิรักของเพิ่นเมียไปใส่ตำบักย่อม
ตำแล้วก็ห่อมานำ
รักของเพิ่น
โอ้ยบักเขียบ่อึดบ่อยาก
เอาข่อยว่ามีถุง
แล้วก็หัก
ใส่ส้นเสียนั่นกันไว้ตรงหน้าตา
จังสิคือ
ซ้ำได้ฮอดรถ
ปานเมียกันได้อล่ะ
เอาทางนั้นเป็นหยังกันนั่น ทางนี้แม่นหยังกันทางนางเอกนางเอกใหม่ตัวนี้แม่หุ่มนางเอกใหม่ตัวนี้
เอามาให้เลย
แม่ พ่อเอกเปลี่ยนไปพ่อเอกเปลี่ยนไปแล้วแม่หน่อยเอ้ย
เท่ออก
เอาแม่หน่อยลองเบิ่งสิบัด
แม่หน่อยลอง
แม่หน่อยบัดนี้
แม่หน่อยลองเบิ่งดู
เอออยากลองมันอยากลอง
ครับพี่น้องมื้อนี้
ลองเบิ่ง
เอามื้อนี้เพิ่นมีไทยเอวีบอล
นี่ไปทางหลัง
แม่น
ทางหน้าแม่
เพิ่นไปไทยใส่ลาย
คือว่าอยู่สนามกีฬาพุ่นล่ะล่ะ
ลองเบิ่งเอาลองเบิ่ง
มันใส่มาได้
ได้
บ่มันอันอันน้อยโพด
มันต้อง
หัวใหญ่โพดแสดงว่าหัวใหญ่โพด
มันใส่แต่ข้างหลัง
บ่แม่นมัน
ข้างหน้า
เป็นยางมันเป็นยางอยู่บ่แม่น
หัวใหญ่โพด
เออ ดึงขึ้นมา
ปิดหน่อยๆหน้าหน้ามาอย่างนี้
เออ
เบ้ยกับบ่ตรงเด้เอียง
นั่นละนั่นละ
ตรงแล้วบ่
ตรงแล้วตรงแล้ว
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปไป
คุณจะได้พบกับนางเอกสาวประจำทีมงาน
เออ
เบิ่งหน้าเจ้าของเนี่ยเบิ่งหน้าเนี่ย
ว่าให้เราเบิ่งกระจก
แม่ไม่ยังน่ะเฮ้ยเบ้ยหน้ามาอย่างนี้
แม่พญาแม่พญาคนใหม่แม่พญาคนใหม่เออ
เปิดตัวนางเอกใหม่
ว่าหันนางเอก
นางเอกสาวประจำทีมงาน
คือแม่หมดคือหยัง
ใจลายนี่
แม่หมดไปแล้วพ่อเอกว่า
เท่บ่จ้า
แม่แม่ครับเอาไม่แม่ไม่หน่อยครับเอาไม่ไม่ไม่นี่เดี๋ยวพักวงแล้วเดี๋ยวจะคลิปแล้วพี่พอดีมื้อนี้
ไปสามขีดนี่เหรอ
ได้ยิน FC ว่า
เพิ่นว่า
พระเอกพอดีได้สิบคลิปแล้วแม่เร็วๆฝ้าวไปพะนะ
แม่นหด
แซงยายไล่ไปแล้วว่าซั่นว่า FC ว่า
ถ่ายแต่จังโมง
ไทยแต่หกโมงเช้าเข้าปันนี่แหละ
เพิ่นได้เปรียบแล้วเพิ่นนอนรถบ้านอยู่นี่
เอาคือบ่นอน
อันนี้ครับ
บัดหมู่บ้านไทยแล้วคือขึ้นไปนอนมื้อนี้คือว่าไปนอน
เมื่อคืนนี่นอนตั้งแต่ตีสองมาตื่นหกโมงเช้า
ตื่น6โมงเช้าก็ต้องไปนอนอีกคือหมู่บ้านนี้
ที่มันจอดมึงนี่นอนเอาบรรยากาศ
สวย สวยเลยไม่ติ่ง
สวยล่ะเนาะ
สวยโอ้สวย
สวยล่ะเนาะ
นี่เฮ็ดผมสีนี่เด้อ
ล่ะเอ้ยมาเบิ่งแม่หน่อยเด้อ
แม่หน่อยต้องเฮ็ดผมสีนี่แหละ
อุ๋งอิง
อยู่ไส
อุ๋งอิงว่าว่าอีแม่เปลี่ยนไป
แม่หน่อยเปลี่ยนไปแม่หน่อยเปลี่ยนไป
ไปแล้วนั่งไปก่อน
แม่หน่อยเปลี่ยนไป
ไปแล้วยังอีก
ถามเขาเมียบ่เนี่ยถามเขาเมียไหม
ใส่ชุดเพชรพอดี
ไปเลยโอ้ยตั้งกล้องบ่ทัน
ไม่ใช่พระเอกเอ็มวีมาสมัครไหมบอกครับ
โอ้นางเอกเมื่อสมัครไปนะฮักสาวข้างแม่บ่
มาสมัครใหม่จ้ารับในเด้อจ้า รับในเด้อจ้าเด้อ
อันติดตามมาสาวหน่อยมาด่วนไหมครับ
โดนแล้วจ้าตั้งแต่ปีอัน
โอ้ ได้หาหกเดือนแล้ว จ้ะมาตั้งแต่ปี
จ้า
80 มานะมาจะใส่เยอะตั้งแต่ปี 80
โอ้ยอื้อฮ้อน
โอ้ยได้ยินข่าวว่าได้ยินข่าวว่านั่นเพลงนุ่มโจสิมาที่ปล่อยวันที่ 18 นี่บ่ครับที่ไทยมื้อนี้
แม่นจ้าแม่นจ้าอิหยังเกาะเพลงอิหยังเกาะ
ถ้าปล่อยวันที่ 18 9โมงเช้าก็เลยมาสมัครเลยบ่ครับ
จ้า จ้า
อ่าดัง
เอเอ็มวีบอด
สวยบ่จ้าสวยบ่
มันหน้ามันหนู
หมดกันบ่ไหวฮ้อน
เอาเอามายังคือไปยังท่านมานี่
มันฮ้อน
โอ้มันฮ้อนโอ้
โอ้ยไม่แตกเลย
เอา
ไม่หน่อยตัวนี้
โอ้ยไม่หน่อยจะแม่อุ้งยิงสิโอ้ย
ไงเอาผมไผมาเหรียญเขาจะบ่ว่าบ่
ของตำมือเด้ตำมือว่านหมู่ก้อน
ปะปะ ปะ
ได้แล้วเราเป็นแล้วเราเป็นแล้ว
บ่คันหวีมันงามนี่ได้นี่ มันบ่ได้หวีเอาไปคืนเพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิว่า
ไปขึ้นไปในบางเจียงหน้าหน่อยบ่ว่าเออ
ครับ ลาซาดเบสอยู่ไหมแป๊บนึงนะคะพี่น้องพอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้เป็นนาทีหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
เออแบ่งมีบ่สารอ้อยเยอะใช่ไหม
มันบ่มีสายคือเก่า
พ่อแบ่ง
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง